ครับ สวัสดีครับ ผม NaiiHuaTek นะครับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งในวันนี้นะครับ มี ทริคในการคำนวณ เล็กๆน้อยๆทางด้านคณิตศาสตร์นะครับผม นั่นก็คือการย้ายข้างนะครับ ย้ายข้างเพื่อหาค่าตัวแปรไม่ทราบค่า ที่ โจทย์ต้องการให้หานะครับ ถามว่าการย้ายข้างอันเนี้ยมันสำคัญยังไง ก็ ส่วนใหญ่ในสมการ ในวิชาฟิสิกส์หรือคณิตศาสตร์ มันต้องมีกระบวนการนี้ อยู่เรื่อยๆนะครับ แล้วก็เป็นกระบวนการที่สำคัญอย่างหนึ่ง นะครับ การย้ายข้างเพื่อหาค่าตัวแปรไม่ทราบค่า นะครับ อาจจะ ชื่ออาจจะงงๆนิดนึง แต่ เดี๋ยว จะแสดงวิธีทำให้ดูนะครับ ไม่ได้พูดอย่างเดียว เดี๋ยวมันจะงง <laughs> ครับ รอสักครู่นะครับ ครับ ก็มา ต่อกันที่ตัวอย่างโจทย์นะครับ เพื่อทำความเข้าใจ การย้ายข้างนะครับ อย่างข้อแรกอันนี้นะครับ 3x ลบ7เท่ากับ 20 จาก โจทย์ให้หาค่า x นะครับ ในกระบวนการก็ต้องมีการย้ายข้างเกิดขึ้นนะครับผม ฝั่งซ้ายมือเราจะให้เหลือแค่ x ตัวเดียวนะครับผม ขั้นแรก ทำให้ลบ7หายไปก่อน นะครับ ก็คือ ก็ต้องบวกเข้าไป7แต่เมื่อซ้ายมือบวกเข้าไป7ขวามือก็ต้องบวกเข้าไป7ด้วยนะครับ กลายเป็นดังนี้นะครับ 3x ลบ7แล้วก็ บวก7เท่ากับ20บวก7นะครับก็สังเกตตัวนี้นะครับ บวกเข้าไป7ต้องบวกทั้งสองข้างนะครับ จะได้เท่ากัน สมการจะได้ ไม่เพี้ยนนะครับ ก็คือยังใช้เครื่องหมายเท่ากับได้นะครับ ก็จะได้เป็น 3x เท่ากับ อันนี้คือลบ7บวก7ก็หายไปนะครับ ส่วนฝั่งขวามือก็จะกลายเป็น27นะครับ ส่วนต่อมานะครับ 3x เท่ากับ27จะให้เหลือ x ตัวเดียวทำอย่างไรนะครับ เราก็ต้องหารด้วย3นะครับ เพื่อที่จะให้เหลือ x ตัวเดียวนะครับ เมื่อด้านซ้ายมือหารด้วย3ด้านขวามือก็ต้องหารด้วย3ด้วยเช่นกันนะครับ ก็จะได้เป็น 3x หารด้วย3ก็จะเท่ากับ27หารด้วย3นะครับ ด้านซ้ายมือ3ตัด3ก็หายไปนะครับ ก็เหลือ x ตัวเดียว และด้านขวามือ27ส่วน3คือ9นะครับ เราก็จะได้ว่า x ในสมการจะเท่ากับ9นะครับ อันนี้คือพื้นฐานของการย้ายข้าง คือทำสมการให้เท่ากันทั้งสองฝั่งไปตลอดนะครับ เมื่อเราจะทำให้มันสั้นลงเราก็สังเกตนะครับ จะให้7ด้านซ้ายมือหายก็ต้องบวก7เข้าไป ทั้งสองข้างนะครับ เพื่อให้7หายไป ก็แสดงว่าลบ7อยู่ซ้ายมือ จะย้ายไปด้านขวามือ ก็ต้องกลายเป็นเครื่องหมายตรงข้ามคือบวก7นะครับ ส่วน3คูณอยู่กับ x จะย้ายไปด้านขวามือ3คูณ พอเราจะย้ายไปก็ต้องเป็นหารด้วย3นะครับผม ก็จะเขียนให้ดูสั้นๆอีกครั้งหนึ่งนะครับผม จากโจทย์คือ 3x ลบ7เท่ากับ20 7ย้ายไปฝั่งขวามือนะครับ ลบ7ก็ต้องกลายเป็นบวกนะครับ 3x เท่ากับ20บวก7นะครับ ก็จะได้เป็น27นะครับ แล้วจะย้าย3ไปนะครับให้เหลือ x ตัวเดียว x ก็ต้องเท่ากับ3มันคูณอยู่ก็ต้องย้ายมาเป็นหารนะครับ27ส่วน3ก็คือ9นั่นเองนะครับ ก็ วิธีการ ย้ายข้างอันนี้ ด้านบน เนี่ยจะเป็นที่มาของการย้ายข้าง ทำไมถึงเรียกการย้ายข้าง จริงๆแล้วมันไม่ได้ย้ายข้างนะครับเพียงแต่ว่า เป็นการ เพิ่มตัวเลขเข้าไป ตัว อาจจะเป็นชุดหรือตัวเดียวก็ได้ อันนี้เราเพิ่มไป3ครั้งนะครับ3สเต็ป เพื่อให้สมการทั้งสองฝั่งเนี่ยยังเท่ากันยังใช้เครื่องหมายเท่ากับได้นะครับ แล้วก็ด้านล่าง ก็จะเรียกว่า เป็นการย้ายข้างแหละเพราะว่า จะเอา7ซ้ายมือไปไว้ขวามือนะครับ ก็คือย้ายไป จากลบก็กลายเป็นบวกนะครับเครื่องหมายก็จะตรงข้ามกันหมดเลย คูณก็เป็นหาร นะครับถ้าบวกอยู่ย้ายไปก็เป็นลบนะครับ ก็จะทำให้การเขียนสมการสั้นลง นะครับ อันนี้ก็เป็น พื้นฐาน เล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็เรามาดูกันอีกข้อหนึ่งนะครับ 2x บวก9เท่ากับลบ 4x ลบ3เราก็จะย้าย ลบ 4x มาซ้ายมือนะครับ ก็จะกลายเป็น 2x บวก9ลบ 4x ย้ายมาก็จะเป็นบวก 4x เท่ากับลบ3นะครับ ทีนี้มันรวมกันได้นะครับ 2x กับ 4x ก็เป็น 6x นะครับ บวก9เท่ากับลบ3ทีนี้ เราก็ย้าย ค่าคงที่ไปนะครับเลข9นี้ไป 6x เท่ากับลบ3บวก9ย้ายมาก็เป็นลบนะครับลบ9อีกทีหนึ่งด้านขวามือก็จะได้ลบ9ลบอีก3ก็จะเป็นลบ12นะฮะ 6x เท่ากับลบ12เพราะฉะนั้น x เดียวก็คือลบ12หารด้วย6นะครับเพราะ6มันคูณอยู่ทางด้านซ้ายมือย้ายไปขวามือก็ต้องเป็นหารนะครับดังนั้น x ก็จะเท่ากับ12หารด้วย6ก็คือ2นะครับจะได้ค่า x เท่ากับลบ2ครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างอย่างง่ายๆอันนี้ผมเอาสมการของสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวมานะครับยกเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับก็ไม่น่าจะยากอะไรน่าจะเข้าใจกันได้ง่ายขึ้นนะครับส่วนต่อไปนะครับอันนี้จะเป็นสมการเชิงเส้นนะครับคือเขาโจทย์ให้หาค่าตัวแปรนะครับข้อแรกนะครับตัว y ตัวนี้เป็นตัวไม่ทราบค่าโจทย์ให้หาก็จากโจทย์นะครับลบ 2y ส่วน3เท่ากับ3ส่วน9 3อยู่ข้างล่างนะครับก็เป็นหารจะย้ายไปขวามือก็ต้องเป็นคูณนะครับก็จะได้ว่าลบ 2y เท่ากับ3ส่วน9คูณ3นะครับด้านขวามือก็จะเป็น9ส่วน9นะครับก็คือนั่นก็คือ1นั่นเองนะครับส่วนซ้ายมือเป็นลบ 2y 2ลบ2คูณอยู่กับ y จะย้ายไปด้านขวามือก็คือต้องเป็นหารนะครับ y ก็จะเท่ากับ 1 หารด้วยลบ2นะครับ ก็จะเขียนใหม่ได้เป็น y เท่ากับลบเป็น1ส่วน2นะครับ ก็จะได้ค่า y ออกมาแล้วครับ แล้วก็ตัวอย่างอีกข้อหนึ่งนะครับ จากโจทย์ คือ 8 ส่วน x บวก 1 เท่ากับ 5 นะครับ เขาให้หาค่า x เราก็ย้ายข้างไปเลยนะครับ 1 ย้ายมาด้านขวามือก็จะเป็นลบ1นะครับ 8 ส่วน x เท่ากับ 5 ลบ 1 ขวามือก็จะเป็น 4 นะครับ ซ้ายมือคือ 8 ส่วน x x อยู่ข้างล่างหารอยู่ เราก็ย้ายขึ้นไป ด้านขวาเป็นหารอยู่เป็นคูณนะครับ 8 เท่ากับ 4x ดังนั้น 4 คูณอยู่กับ x ย้ายมาด้านซ้ายมือก็จะเป็นหารนะครับ 8 หารด้วย 4 ก็จะเท่ากับ x ดังนั้นเราจะได้ว่า x เท่ากับ 2 นะครับผม ก็ไม่ยากอะไรนะครับ อันนี้ก็เป็นพื้นฐานการย้ายข้างด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็การใช้เครื่องหมายคูณหารบวกลบนะครับ ก็หวังว่าจะทำให้เข้าใจกันมากขึ้นนะครับ เข้าใจกันอย่างถูกต้องด้วยนะครับ เมื่อเราเข้าใจพื้นฐานการย้ายข้างที่แสดงให้ดู ก็จะทำให้เราสามารถแก้สมการได้ไวขึ้นนะครับ แล้วก็ถูกต้อง ก็อยากเสริมทักษะส่วนนี้ ให้กับ รุ่นน้อง อาจจะเป็นเด็กๆ แต่ผม ไม่แน่ใจว่าการย้ายข้างตรงเนี้ยมันอยู่ใน ชั้น ประถม ชั้นไหนหรือว่าอยู่ในมัธยมต้นนะครับ แต่อันนี้ ก็สามารถใช้ได้ ยังไงก็ เด็กประถมก็เข้าใจได้อยู่แล้วนะครับ ครับก็ หวังว่า จะทำให้ เข้าใจกันมากขึ้นนะครับ ก็แสดงวิธีทำให้ดูด้วย คิดว่า คงจะไม่ทำให้ยิ่งงงกันไปใหญ่นะฮะ วันนี้ก็ ขอฝากไว้ เท่านี้นะครับ ยัง นึกอะไรไม่ค่อยออกว่าจะ เอาอะไรมา ถ่ายทอดดีนะครับ คือไม่ใช่ว่ารู้เยอะ แล้วไม่รู้จะเอาอะไรมาลงดี ผมพยายาม คิด นึกถึง การคำนวณในขั้นพื้นฐานที่สามารถนำไป ต่อยอดได้ ในวิชาต่างๆ หรือว่าใช้ในวิชาคณิตศาสตร์เองด้วยนะครับ หาก มีท่านใดอยากเสนอแนะ ก็ คอมเมนต์ inbox เข้ามาได้นะครับ คอมเมนต์ไว้ใต้วิดีโอก็ได้นะครับ ผมก็จะพยายาม หาเนื้อหา แล้วก็พื้นฐานต่างๆ มานำเสนอนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ